เช่นเคยนะครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันครับ วันนี้จะมาทำ คากิผัดกะเพรา แป๊บหนึ่ง เปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป แทนน้ำมันนะครับ ผมจะไม่ใช้น้ำมัน พอน้ำเดือดผมก็โขลก กระเทียม หอมแดง กระชาย ขมิ้นชัน ตะไคร้ใบมะกรูดเม็ดพริกไทยสดแล้วก็พริก เอาไปโขลกพอหยาบรอไปเลย พอน้ำเดือดก็ใส่ลงไปพอหยาบ จริงๆแล้วสมุนไพรไทยดีอยู่แล้วเนาะ ก็มาปรุงอาหาร ถ้าคนไม่ชอบพวกนี้ก็เน้นแค่กระเทียมอย่างเดียวก็ได้ครับ เน้นกระเทียมอย่างเดียว ผมจะเน้นหมดเลย ลองให้มันหอมแป๊บนึง พอหอมแล้วผมก็จะใส่คากิลงไป เอาไปต้มให้พอเปื่อยก่อนนะครับ แล้วก็มาหั่น พอเริ่มสุกผมก็จะใส่ ถั่วฝักยาวลงไปผัดให้มันสุก อยู่ที่คนชอบนะ คุณจะใส่อะไรก็ได้ แล้วก็เติมด้วยน้ำมันหอย ตามด้วยซอสฝาเขียว แล้วผมก็จะใส่ไข่แดงเค็มลงไปด้วย 3 ใบ นี่นึงผัดให้มันสุก นี่นึงครับ พอโอเคแล้วผมก็จะใส่ใบยี่หร่าลงไป คือทุกอย่างที่ผมใส่นี่ผมชอบหมดเลยนะ ถ้าใครไม่ชอบก็เลือกบางอย่างนะครับ ถ้ากะเพราหลักๆก็คือจะเป็นใบกะเพรา นะครับ ใบยี่หร่ามันจะร้อนแรงมากขึ้นครับ สุดท้าย ท้ายสุดเลยก็จะใส่ใบกะเพราลงไป โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ